สวัสดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวคูโบต้า โอ้โอ้มีหยังอะแล่นหยังมันโอ้หนูหนู รถเกี่ยวข้าวคูโบต้ารถเล็กแต่เกี่ยวดีเด้อพี่น้องเกี่ยวดี อัน เฟืองก็สิอัน มาอยู่หม้องตอตอซังข้าวพอดีไหมมันดีไหม มันงามดี เกี่ยวดีรถเล็กก็เกี่ยวดี นี่รถแก่ข้าว ได้บ่น้อได้บ่น้อ ได้หนูได้หนูเอาเอา <laughs> บ่เห็นติบัน ตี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  ทันบ่น้อ อาหารอาหารแลง ขัวหนู สำเร็จแล้ว
เรียบร้อย
เออตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่เลย เอาอีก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 เร็ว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  ปลามาตัวใหญ่เถอะเนาะ อาจจะว่ากับไข่อยู่
อ่าไม่ใช่หนูตัวใหญ่
เออ อืม งูตัวใหญ่แท้ กินข้าวจนมาอิ่มก็สิมันเนาะ กินข้าวอิ่มมันค่ะคนเราเนี่ย เดี๋ยวไปเวหนูพะนะ
แม่หนูตัวใหญ่
จะมาแก้เล่าเนี่ยนั่นไปวัด เห็นไหม เดี๋ยวไปตาก โอ้ใส่ใส่ยกขึ้นกันนะยกขึ้นกันนะปื้ดที่โท
ปลาหนูมาอ้วนครับเถอะ
หนูกินข้าวแล้วอ้วนมันดีปันหยัง หาหยุดหา นี่ รุ่นนี้ก็เกี้ยวดี รุ่นนี้หยังนี่ ไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้องไปดูใกล้ๆก่อน ดูใกล้ๆก็ข้าวได้พอหน้านี่ได้พอสี่ตันบ่นี่นะ โอ้โห ทำไมได้น้อยจัง ทำไมได้น้อยจังเนาะ เอ๊ะ พ่อป้าไปแต่ได้พ่ออัน เห็นแล้วเอาไล่แล้วท้องคนนะ อีกแล้วอีกแล้วพี่น้อง เอาเอาเอา ท่านบอท่านบอ โอ้ย มันมันบ่ยายติ แต่ว่ามันกินข้าวไปตะมันนี่ข่อยว่า ได้บ่น้อเที่ยวนี้ได้บ่น้อ
เอาไปถึง
โอ้หนูตัวใหญ่เลย หนูตัวใหญ่เลย